สวัสดีนะครับ คนที่เกิดวันพุธทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าสิ่งใดที่ซ้อเห็นในกระดานโหรในแว็บแรก อย่างแรกเลยนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือ ความรุ่มร้อน ความใจร้อนของคนที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าคุณจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน ความรุ่มร้อน ความใจร้อน การฉุนเฉียวนะครับ มันจะบังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอังคารได้อ่ะเกิดคนที่เกิดวันพุธได้ง่าย ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธโดยปกตินะฮะ โดยปกติของคนวันพุธเนี่ย ในทางหลักโหราศาสตร์บอกไว้ว่าเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เก่งกว่าทุกวันนะฮะ จะเข้าตาเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามนะฮะ ทำตัวเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เดือนจริงๆมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะ ต่อยอดมาในเดือนตุลาก็ยังมีความรุ่มร้อนอยู่นะฮะ ยังมีความรุ่มร้อนอยู่ แต่ดีตรงที่ว่าดาวนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีกำลังนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีกำลัง ฉะนั้นถามว่าคนที่เกิดวันพุธดูน่าเป็นกังวลไหม ซอก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพุธไม่ได้มีความน่าเป็นกังวลมากมายนะนะครับ แต่ความเหน็ดความเหนื่อยหรือความรุ่มร้อนนั้นมันจะเกิดขึ้นในจิตใจค่อนข้างมาก ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะฮะ อาจจะเกรี้ยวกราด อาจจะเจ้าอารมณ์นะครับ ทั้งในเรื่องของการงาน ทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งอะไรนะ นะครับ มันจะฟาดงวงฟาดงาไปในทุกมิติ ฉะนั้นก็ฝากเตือนนะฮะ และสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของบุตรหลานนะ ในเรื่องของบุตรหลานซ้อกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุกับในเรื่องของการเจ็บป่วย โดยเฉพาะถ้าใครมีบุตรหลานมีโรคประจำตัวอะไรนะฮะ อาจจะกำเริบอย่างรุนแรงนะครับ ฉะนั้นใครที่มีบุตรหลานที่มีโรคประจำตัว ซ้อฝากเตือนนะครับว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าห้องฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ กลางดึกกลางเดือนอาจจะต้องหอบหอบลูกไปโรงพยาบาลเลยก็มี อย่ารอนะฮะ อย่ารอ อย่ารอให้ถึงเช้า ถ้าลูกมีการเจ็บป่วยใดๆ เป็นกระต่ายตื่นตูมดีที่สุด หอบลูกหอบหลานไปกลางดึกก็ช่างหัวมันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ ซอใช้คำว่าศีรษะทั้งหมดนะฮะ นะครับ นะ ซอใช้คำว่าศีรษะทั้งหมด ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธถ้าบุตรหลานท่านใดมีความดื้อความซุกซนนะ ส่วนมากก็หัวล้างข้างแตกฟันหักฟันโยกนะครับ เลือดออกจมูกนะฮะ กำเดาไหลอะไรประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นฟิลนี้นะครับ ก็ดูแลกันดีๆ ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ดาวการเงินของคนที่เกิดวันพุธเนี่ย จะเข้มแข็งและเข้มข้นนะฮะ จริงๆต้องรอไปจนถึงในช่วงปลายเดือนเลยอ่ะ ฉะนั้นเดือนตุลาคมนี้คาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองได้ไหม คาดหวังได้อะ แต่มันไม่เยอะ มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ดีอยู่นะมันไม่เสียมันดีอยู่นะนะครับมันดีอยู่แต่มันได้มาแบบ เขาเรียกว่าเหมือนลักษณะมันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ถ้าจากช่วงปลายเดือนของตุลาไปแล้วนะฮะมันจะดีและต่อยอดไปในเดือนพฤศจิกาโอ้โหตอนนั้น คนที่เกิดวันพุธนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองน่าจะโอเคกว่านี้ ฉะนั้นการคาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองตลอดทั้งเดือนตุลาคมคาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ครับ นะฮะคาดหวังได้ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทอง มันโอเคอยู่ในระดับที่ดี นะฮะโอเคอยู่ในระดับที่ดีแต่ไอ้ที่ไม่ดีก็คือไอ้ต้นเดือนไอ้ต้นเดือนที่ซอบอกว่าไอ้เงินทองเนี่ยมันหาเหนื่อยหายากหาเย็นแล้วนะ มันยังมีรายจ่ายที่มารออยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับซอมองเลยนะ หมดแน่นอนนะฮะกับลูกเต้ากับ ญาติพี่น้องหมดแน่นอนซอบอกเลยนะฮะแอดมินซอก็คงไม่รอดนะฮะแอดมินซอก็คงไม่รอดนะฮะคงต้องหมดกับพี่กับน้องแน่นอนนะฮะนะครับฉะนั้นซอก็ต้องบอกว่าเฮ้ย เงินทองอะไรที่มันต้องหยิบต้องจับมันก็จำเป็นนะนะก็ต้องมีการช่วยเหลือกันไปนะครับแต่ก็เอาดูที่ว่า เงินในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่ นะฮะเงินในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่มันฉีกแน่นอนกระเป๋าฉีกแน่นอนพอค้อยปลายเดือนไปแล้วนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างจะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วก็ต่อยอดไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับจะถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเดิมนะครับ นะครับฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองอดทนนิดนึงนะฮะอดทนนิดนึง นะแล้วในตรงส่วนของเรื่องของการงานเนี่ยคนที่เกิดวันพุธนะฮะซอเกริ่นไปในเรื่องของความใจร้อนละ ฉะนั้นใครที่ทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรนะฮะซอเตือนมาหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะซอเตือนมาหลายเดือนติดต่อกันแล้วคุณอาจจะบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมาฉันไม่เห็นเป็นไรเลย เดือนนี้ยังเตือนอยู่ เดือนนี้ยังเตือนอยู่การทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายนะครับอย่าประมาทอย่าเลินเล่อง่วงเหงาหาวนอนนะฮะล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นก่อนแล้วค่อยไปเจียไปตัดไปกดไปบดไป อะไรก็ช่างนะครับกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตราย นะครับแล้วมีโอกาสไหมที่คนที่เกิดวันพุธนะฮะจะตกงานแบบเฉียบพลันมีนะแต่ส่วนน้อยจริงๆส่วนน้อยจริงๆตื่นเช้ามาไปปุ๊บเราโรงงานปิดกิจการโรงงานเจ๊งนะฮะมีนะฮะมีคนที่เกิดวันพุธมีแต่เป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยโดยส่วนมากแล้วคนวันพุธจะรอดนะเพราะนะฮะโดยส่วนมากคนวันพุธจะรอดนะครับแต่รอดแบบเหนื่อยๆนะไม่ใช่รอดแบบชิวๆรอดแบบเหนื่อยๆแล้ว ในเรื่องของการงานนะครับดีไหม ซอต้องบอกว่าส่วนเยอะนะส่วนเยอะ ดีฮะ ดีส่วนเยอะดีงานของคนที่เกิดวันพุธนะครับมันก็ตอบโจทย์เรื่องเงินเนาะนะครับในเรื่องของรายได้ก็ดีกว่าชาวบ้านไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหาเช้ากินค่ำข้าราชการมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นเฒ่าแก่ใหญ่นะครับก็ดีฮะดีดีดีนะครับแต่ก็คงต้องขอฝากไว้นิดนึงนะในเรื่องของการงานก็อย่าใช้อีโก้ อย่าใช้อีโก้ในการทำงานโดยเด็ดขาดเพราะว่าคนที่เกิดวันพุธในช่วงตั้งแต่กันยามาแล้วนะกันยาตุลาเนี่ยสองเดือนนี้อีโก้ค่อนข้างรุนแรงนะครับนะก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับการงานดีนะครับหลายๆคนที่คาดหวังในเรื่องของการโปรโมทนะฮะโดยเฉพาะข้าราชการนะฮะมีโอกาสลุ้นนะมีโอกาสลุ้นนะครับในเดือนนี้มีโอกาสลุ้นมากเลยจริงๆนะครับก็ดีใจกับคนที่เกิดวันพุธด้วยนะครับว่าเฮ้ยมัน มันก็มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการงานถึงรายได้จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่มันจะไปดีหลังจากเข้าสู่ เดือนพฤศจิกาไปแล้วฉะนั้นมันก็มีข่าวดีรออยู่ข้างหน้าฉะนั้นใจเย็นๆนะครับอ่ะ ไปดูในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันพุธกันนิดนึงซอเกิดแล้วว่าอารมณ์ตัวเดียวที่จะฟาดงวงฟาดงา ฉะนั้นนะครับตัวเรานี่แหละเป็นตัวที่หาเรื่อง ไม่ใช่คนรักของเรา นะฮะเป็นตัวเรานี่แหละที่ฟูมฟายวู่วามนะครับมโน นะครับอ่าพอพูดถึงคำว่ามโนเนี่ยแฟนเราจะมโนนะ นะฮะมโนแล้วทำให้เราอารมณ์ร้อนก็ได้ไหมเช่นแบบเอ้ยมีกิ๊กไหมคุยกับใครอยู่ไปไหนทำอะไรอ่าแฟนเราอาจจะถามนะฮะด้วยความมโนของแฟนเรานะครับด้วยความขี้หึงของแฟนเราแต่ทีนี้ไอ้คนที่อารมณ์ขึ้นกลับกลายเป็นเรา จะมีจริงไม่มีจริงซ้อต้องบอกว่าต้องดูในพื้นชะตาของแต่ละคน นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะ ใครที่เปิดเกมนะฮะคนที่เกิดวันพุธครับ นะฮะใครที่หาเรื่องก็แฟนเรานะฮะอาจจะถามเยอะไปหน่อยหึงเยอะไปนิดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าดาวแฟนนั้นยังอยู่ในองศาที่ดี นะฮะยังอยู่ในองศาที่ดีแต่คนที่เจ้าอารมณ์คนที่วู่วามคนที่เปิดเกมคือเรานะฮะคนที่เกิดวันพุธไม่ว่าพุธกลางวันพุธกลางคืนนะครับฉะนั้นก็คงขอฝากเอาไว้ด้วยว่าเฮ้ยการที่จะทำอะไรนะครับก็ต้องใจเย็นๆใจร่มๆในเรื่องของการครองคู่ ส่วนคนโสดเนี่ย ซอต้องบอกว่า เชียร์ไหมในปีนี้ก็ต้องบอกว่าคนวันพุธหลายๆคนเรตติ้งดีนะ คนวันพุธหลายๆคนเรตติ้งดีฉะนั้น เดือนตุลาคมเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าบุพเพไหมเขาก็เรียกว่าบุพเพได้นะ นะฮะมันเหมือนลักษณะมันสร้างบุญสร้างกรรมกันมาแล้วต้องมาพบปะพบเจอกันในเดือนตุลาคมนี้ ขอให้โชคดี